ใช่เลยที่ซื้อตามร้านแบบนี้เลย ลองชิมก่อน อือหืออร่อยมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอร่อยอร่อยหาที่นั่งกินแล้วนะนี่เพื่อนๆตอนแรกคิดว่า สองแสนนี่ก็ที่สุดแล้วนี่เพื่อนๆให้มาตั้งสี่ร้อยผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลย เพลงนี้ชื่อเพลง พวกต้นหอมอ่ะ ต้นหอมมากินได้เลยต้นหอมมากินได้เลย
ไม่ให้ไม่ให้ ยา ผมไม่น่าทักเลย
อยากกินก้อยโทรหาผู้เชี่ยวชาญแต่เขาไม่รับ ผมอ่ะอยากกินที่แบบเป็นแบบดิบอ่ะนะที่เพื่อนๆเห็นในคลิปก็ซื้อมากินแต่รอบนี้ก็คืออยากทำกินเองก็เลยจะโทรถามพี่อี๊ดโปงลางว่าทำยังไงแกไม่รับสายมีใครอีกที่ทำเป็น ก้อง ห้วยไร่ก้อง ห้วยไร่พี่อีทน่าจะติดธุระอยู่คือพี่ ทีมทำพ็อปอ่ะเขาไปซื้ออุปกรณ์มาให้หมดเลยแต่เราผสมไม่เป็นคือพอรู้คร่าวๆแต่ไม่รู้ว่าดีเนี่ยความยากมันคือดีคราวที่แล้วที่ไปรายการพี่อีทคือเหมือนดีมันต้องเอาไปผสมอะไรก่อนอ่ะมันไม่สามารถกินเพียวๆได้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องโทรเช็ค กล้องก็ไม่รับ พี่โจ๊กทำเป็นไหม
ทำเป็น
เฮ้ยจริงเหรอ
ลาบปกติอะ
ก้อยอะไรเขาทำเป็นไหมเขาก็ใส่กะเพราไงเพื่อนก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> เพื่อนก็น้อย
เพื่อนมีสามคนเองเหรอพี่
เออยิ่งคนที่ทำก้อยเป็นก็ยิ่งน้อยลงไปอีกใครอีกทำก้อยเป็นแม่แล้วกันแม่แล้วกันเราต้องหาแม่แล้วหาเพื่อนไม่ได้เวลาต้องการเพื่อนเพื่อนหายนะแต่พอเวลานี่เวลาเราต้องการแม่แม่มาเลยมือนี่สีถามเมนูก้อยอยากเฮ็ดก้อยกินนะก้อย
ก้อยแห้งหรือว่าก้อยใส่เลือด
บอบอใส่เลือดบอใส่เลือด เป็นเป็นเนื้อย่างเดียวเนื้อแล้วก็
เพเอาเรื่อง เออ อ๋อนอเออไปโออืม อันนั้นละ
ขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับโอ้ยไม่ยากนะแต่ว่าเมื่อกี้เราได้ความรู้แล้วเรื่องดีกับขี้เพี้ยขี้เพี้ยก็เหมือนขี้ที่พี่อีทชอบให้คนอื่นกินอ่ะที่บอกว่าเหมือนเอาขี้มาให้ดมอ่ะมันคือขี้ไงอืม เหมือนพามาดมขี้ <laughs> คือถ้าใส่ผิดมันจะไอ้นี่เลยแม่บอกว่าไม่ต้องใส่เราไม่ได้มืออาชีพหรือทำอีกแบบนึงแบบไม่ต้องใส่ดีใส่มะนาวแต่วันนี้รอดูสองเมนูก้อยแบบขมกับก้อยมะนาวแล้วก็จุด้วยจัดไปครับมื้อเที่ยงนี้อร่อยแน่นอนฝีมือการทำก้อยฉบับ Singto Numchok ดูซิว่าพอจะไปวัดไปวากับเขาได้หรือไม่ได้เนื้อมาสุดๆเลยนี่สดๆสดๆเลยนี่ เฮ้ยโอ้โหก็สวยงามดีเนาะผมจะทำทั้งเมนูสุกและเมนูแบบจุดิบๆเนื้อสดมากสดเลยอ่ะ นี่คมกว่าใช่ไหม จริงโอ้โหใช่อันนี้ก็จบไปตั้งนานแล้วเออนี่คมเลย อ่ะผมว่าสามชิ้นนี้อยู่แล้วมั้งอ่ะอีกสักนิดนึง โอเคงั้นอันนี้เราเก็บเผื่อแบ่งพี่ๆทีมงานในกอง
นี่อะไรอ่ะพี่
เออเราจะใช้แค่ดีจริงๆมีเครื่องในนะแต่ว่าแม่บอกว่าให้ใส่ตัวใสๆนี่พอเลือดเลือดไม่ต้องใส่แล้วมีผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้วมีพี่สีชมพู
ไม่เอา <laughs> ไปถึงอาหารปกติเวลาผมสั่งนะคือไม่เอาเครื่องในไม่เอาเลือดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเนื้อแดงๆก็พอไหวพอไหวแต่ว่าถ้าแบบเต็มสูตรเลยนี่ยากอยู่อีกสูตรหนึ่งที่ได้มาก็คือเนื้อย่างที่แบบหมักเฉพาะน้ำปลาอย่างเดียว
แบบสไตล์ไทยอ่ะพี่
ใช่สไตล์อีสานคือตอนเรากินเด็กๆมันอร่อยมากเลยนะที่มันไม่ได้ใส่อะไรเลยย่างกันแห้งๆอะไรเงี้ยหมักน้ำปลาไว้ มีความสุขทีนี้จุก่อนเลยดีกว่า
จุมันแปลว่าอะไรเนี่ยพี่
ซอยก็คือเนื้อจุก็ไปจิ้มอ่าแม่บอกเทน้ำปลาก่อนตามแม่ดีกว่าตามแม่
จุสองทีอ่ะ
ก็จุจุถ้าสามทีก็ซอยจุจุจุอ่าข้าวคั่วเฮ้ยรู้แล้วไฟปอกหอมปอกหอมหน้าที่เดิมไป พริก โจะโจะผงชูรสผงชูรส
君の虜になってしまえばきっと。
ไอโนโมโตะไม่กินอะไรแต่ชิมาบากิโตะคนญี่ปุ่นก็น่ารักเพราะเขากินในไอโนโมโตะเยอะ เกี่ยวปะไม่ใช่เหรออ่ะใส่ดีไปสักหน่อยอันนี้ก็จะขมขมอุ้ยขมขมอุ้ย อืม
ไม่หน่อยแล้ว
เยอะเลยเยอะเลยขอถ้วยวางนี่หน่อยปึ๊บอ่ะ อ่ะประมาณนี้ อืม
ยังไงพี่
เอายังงมอยู่ พี่อีทบอกว่าไม่ต้องใส่มะนาวนะเพราะว่ามันจะไปตัดกับดีจริงๆดีน้อยไปเมื่อกี้ใส่ได้อีกแต่คนไม่กินขมก็จะลำบากหน่อยถ้าคนกินขมก็ใส่ได้อีกมะนาวห้ามใส่เลยตัดกันกับดี
ติดใจน้ำจิ้มที่พี่ทำตอนปลาแกะ
เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มนั้นด้วยดีกว่าเพื่อเอามากินกับเนื้อย่างเราปึ๊บใช่ไหมไม่รู้แต่ว่า โอ้ยมามาแล้วมาแล้วขมนั่นเองพอขมมาปุ๊บจุเลยผักต้องใส่เพิ่มอีกหน่อยผักชีแม่ไม่ได้บอกนะ
แม่บอกผักชีฝรั่ง
อ๋อผักชีฝรั่งนี่ไงก็คืออันเนี้ยอันนี้ผักชีลาว
ฝรั่ง
อันนี้ฝรั่งใช่ไหมโอเคโอเค อ่ะมาเลยบาทนี้บาทนี้ โดดีดงละดีโดดีดงนี่เข้าเพลงอะแม่บอกซอยบางๆโอ้ยตายเลยนี่พี่น้องเด้อมาเด้อนี่ จุพี่น้องจุมากินจุน้ำกันแซ่บๆนี่ อือ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอพี่
แล้วแล้วกินได้แล้วจุแล้ว แต่คนอื่นเขาจะมีตับมีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้พอได้ฟิวจุอยู่ แต่คนน้อง ลูกโดด เดี๋ยวทำลาบก็คือจะลาบไว้ก่อนแล้วก็ลองกินแบบดิบอันนี้แม่บอกว่าให้ซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่าไปสับเพราะสับมันจะเป็นลาบที่ทุกคนสงสัยว่าสรุปมันเรียกลาบดิบหรือก้อยใช่ไหมลาบก็คือต้องสับละเอียดละเอียดก็จะเป็นลาบแต่ก้อยก็คือเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆอันเดียวกันแล้วเครื่องปรุงก็เหมือนกันหมดนะโอ้จะอร่อยอ่ะทำไมอร่อยอย่างงี้วะแต่วิธีหั่นเนี่ยก็น่าจะยังผิดอยู่นะใครรู้วิธีก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะจะลาบให้ดู
จริงๆมันคืออันเดียวกัน
ใส่ไปตามที่แม่บอกก้อยจานแรกของ Singto Numchok ทำเองฝากไล่แมงวันด้วยนะเพราะถ้าห่วงทั้งแมงวันห่วงทั้งหอมเนี่ยมือจะหาย ไปลูกไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเรียกแมงวันเป็นลูกแล้วหนึ่ง ทำใหม่แล้วหนึ่งต้นหอมผักชีลาวก็ทำเหมือนที่ทำน้ำจิ้มเมื่อกี้เลยนะ แต่เพื่อนๆเอ๊ะงงว่าเอ๊ะมาทำอะไรในป่ามาถ่ายละครครับเพื่อนๆช่วงพักเที่ยงก็เลยซื้อลาบมาทำกินกันใส่ไปเลยน้ำปลาก่อนวืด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 แล้วก็ใส่ดี สำหรับใครไม่รู้นะเวลาไปซื้อคือถ้าใสๆเนี่ยดีคุณคุณเนี่ยขี้เพี้ยเป็นขี้มันแม่บอกอย่าไปใส่เลยเพราะว่าเราไม่มืออาชีพเอาขัวหลายๆบักพริกหลายๆปั๊บชูรสชูรส
君の虜になってしまえばきっと。
คิมิโนโตริโกนิไนแค่นี้แล้วก็คนเลยโอ้ใช่เลยเพื่อนๆเอ้าโอ้ยนี่นี่ทางนี้หาดูเลยใช่เลยที่ซื้อตามร้านแบบนี้เลย ลองชิมก่อน อือหืออร่อยมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอร่อยอร่อยหาที่นั่งกินแล้วนะนี่เพื่อนๆเฮ้ยโอ้โห ใช่เลยนี่อืมผักมากินแก้มอะไรเนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะจัดโต๊ะนั่งกินแบบยูทูบเบอร์โอ้โหเฮ้ยยอดมาจกกันแล้วคุณจะลืม
ล้างมือแป๊บ
เมื่อเช้าตรวจมาแล้วนะเพื่อนๆตรวจเอ ที เค เรามีรูปให้ดู
รสจัด
โอ้สุดยอดเลยอร่อยมากอืม อือโอ้ต้องขอบคุณแม่มากๆนะเนาะแม่ผมนี่มีแต่ของดีๆนะ
อ้าวไม่พี่มีข้าวเหนียวอะ
เอานู่นไปเอาข้าวเหนียว อืมหมูเทียม อืม เดี๋ยวไปย่างแบบไม่ดิบดูจริงๆกินดิบมากๆไม่ดีเนาะเพื่อนๆผมก็นานๆกินทีเสร็จก็จะเอาไปคั่วแต่นี่กินให้เพื่อนๆดูก็จัดเต็มไปเลย
เหงื่อเต็มเลย
นี่เผ็ดจริง
กี่องศาครับตอนนี้
ห้าสิบอะเตามาย่างเนื้อดีกว่าไหม
ตรงนั้นเลยได้ไหมพี่
อืมเนื้อเตามานี่โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะรู้ว่าทำง่ายเพื่อนๆเพิ่มความร้อน ใส่เข้าไปเลยกระเทียมผักพริก อ่ะ
แฟนๆจากเม็กซิโกฮะ
Hello my friend we are eating Isan food very good and spicy our chili really hot จะพูดภาษาอังกฤษทำไม เพื่อนๆมาจากเม็กซิโกไง ฮัลโหล
ครับละ
ไออีทผมมีหยังผมสิโทรไปถามว่าจุเฮ็ดจังได ถ่าย YouTube อยู่โทรถามไออีทตะวัน โทรถามแม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็พ่อจำได้ที่ไอสอนมายางแซบเลยยางแซบเลยขอบคุณหลายๆที่ให้วีซ่าน้องไอ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับไออีทครับเดี๋ยวมีหยังโทรหาน้องไอเนาะครับสวัสดีครับไอ ไม่ทันนะพี่อีทโทรมาทำเสร็จแล้วก่อนจะกินสุกอ่ะขอดิบสักรอบ โอ้ยผมได้วิชาทำจุเนี่ยแล้วมันก็อร่อยด้วยเลยอ่ะ อือหือเฮ้ย งุมไว้ก่อน
อันนี้เราหมักน้ำปลาไว้
น้ำปลาอย่างเดียวพี่อีทบอกมาน้ำปลาอย่างเดียวแล้วอร่อยเลยนะ
โคตรเผ็ดเลย
<sighs> จริงพาเพื่อนๆฝั่งนู้นมานี่หน่อยสิลืมเพื่อนๆไลฟ์แล้วอันนี้แบบสุกบ้านนะครับเพื่อนๆหมักน้ำปลาอย่างเดียววางไป อือหือวางนี้ก็รอไป มันบ้างปลาหรือว่ามันไม่ควรบ้างอะไรก็ไม่ทราบ นี่คือน้ำที่หมักคือน้ำน้ำปลาเนี่ย โอ้โหกลิ่นหอมโอ้ยนี่เห็นไหมแล้วก็บ้างอีกฝั่งอย่างนี้
คนต่างประเทศเยอะจังอะ
Hello my friend
อ๋อน่าจะเป็นแบบเวลาช่วงแบบค่ำของเขาอะ
ใช่ใช่
เขากำลังหิวกัน
อือโอ้ยิ่งบ้างยิ่งเป็นตะแสบเนาะเอากีตาร์มาดีดหน่อยสิในระหว่างรอเนื้อสุกเนี่ยขอบคุณ subscribe ที่เพื่อนๆ subscribe มาสี่แสน sub
ไม่ได้ใส่สายนะพี่อะ
ไม่ใช่คนละฝั่ง ผมเขียนเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะขอบคุณเพื่อนๆที่มอบ subscribe ให้เยอะแยะถล่มทลายตอนแรกคิดว่า สองแสนนี่ก็ที่สุดแล้วนี่เพื่อนๆให้มาตั้งสี่ร้อยผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลย เพลงนี้ชื่อเพลง อะไรไม่รู้อะเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อเพลงให้หน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหดิพอดีจบเพลงนี้เนื้อสุกพอดีสามสี่ ยอด subscribe ที่ได้จากคุณ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณ ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆครับขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆครับขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆครับมีสามกล้องครับมีสามกล้องชื่อเพลงอะไรดีครับเพื่อนๆช่วยหน่อยครับทำ เอ็ม วี เลยนะเพลงนี้เดี๋ยวจะไปอัดเสียงดีๆเลยทำเป็นโอ้โหเกือบไม่ subscribe ที่ได้จากคุณอะความเป็นมันนอกเนี่ยมันประดิษฐ์ไม่ได้จริงๆนะมันมันออกมานะกายภาพมาเด้อมากินเนื้อน้ำกันเด้อนี่โอ้ยสุกอันนี้สุกสุกไหมอ่ะ
ตกพี่
นี่อย่าไปถามสุกเลยเมื่อกี้ก็กินแบบ เออ อ่ะเผื่อใครชอบแบบเกรียมๆแล้วก็ย่างอีกเนี่ยชีวิตความสุขสวรรค์บ้านนาอยู่ไหน อุ้ย ไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็นอืม มาผมเริ่มรู้สึกแบบชอบทำอาหารกินเองนะเอานี่ก็แบบไม่ต้องสุกมากกำลังดีอันนี้แบบนิ่มๆมีเดียมแรพี่น้อง อืมแบบนุ่มๆเนื้อข้าวมันใหญ่ นะ
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยที่น้ำจิ้มเหมือนเดิม
อืม พริกว่าพริกหมดเลยพวกต้นหอมอ่ะ ต้นหอมมากินได้เลยต้นหอมมากินได้เลย
ไม่ให้ไม่ให้ ยาผมไม่น่าทักเลย
แบบนี้ไม่มีมุกไม่มีอะไรเนาะ เหมือนหิวมาก็กิน
หิวเที่ยงแล้ว
ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆปุ่มแดงๆตรงนี้ข้างล่างเนี้ยอืมตอนแรกเปิดเทปมาบอกจะทำสองเมนูพอกินอิ่มมันไม่ทำเลย โอ้โห แห้งๆเว้ยแห้ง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 
ของฝรั่งก็คือสเต็กปะ
ใช่มันคือสเต็กแหละแค่เปลี่ยนที่ทานแค่นั้นเอง
เปลี่ยนน้ำปรุงด้วย
เออเขาเรียกว่าเกรวี่ เฮ้ยรู้แล้วว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องทำอะไรดีขายลาบเนี่ย <laughs> ส่งได้เลยเนี่ยสิงโต นำลาบ เทปนี้นะสิงโต นำลาบโอ้เปิดเป็นร้านก็ได้เนาะ
ตอนแรกหนากว่านี้
จะได้ไม่เหนียว
เริ่มบางแล้ว
นี่เพื่อนๆ อือ อร่อยจนลืมพูดถึงลูกค้าเนี่ย
มีลูกค้าด้วยเหรอ
ไม่มี เราต้องลำลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วมั้งเพราะเดี๋ยวยาวใช่ไหมขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามชมนะครับจะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดสุดความสามารถของผมให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆตอบแทนที่เพื่อนๆ subscribe กันเข้ามาขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ลงโต๊ะลงทงเลยนะคะ
โอ้ลงตาเลยครับ <laughs> ลงตาเลยถ้ารีวิวถ้ารีวิวเหมือนอาหารนะคุณพี่ท่านนี้นี่ทิ้งความเจ็บปวดไว้ลังท้ายปกติแย่ปุ๊บแสบๆออกมาก็หายแสบอันนี้แย่ปุ๊บแสบนิดหน่อยแต่พอออกปุ๊บเนี่ยเหมือนงูตอดอ่ะเหมือนงูตอดอ่ะ แมลงตอดที่แบบปวดท้ายขอบคุณมากนะครับพี่เข้าได้ยังยังไม่ได้ต้องรอผลก่อนใช่ไหม
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงที่โดที่ทงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามน